ก็คือว่าเราเนี่ยพาเขาไปสอนเคนโดครับครับผมใช่ก็คือริวเนี่ยพาอยากพาไปอย่างนี้ไปสอนเคนโดนะเพราะว่าจะได้แบบว่าเออเป็นเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งสามารถที่จะอยู่คู่กับโซลินได้นะครับผมเคนโดนี่เกี่ยวเสมือนกับกีฬาลึของญี่ปุ่นนะเป็นกีฬาสูงส่งนะครับเป็นตัวแทนของดาบซามูไรนะฮะ ลองสอดูัอันนีต้ต้องใช้สองยมใช้สองไหม,งมนะองใชยช่วชมือใช้มือขวาหมดนะงล่างใช้จับไปฝัฝานะสวัสดีสวัสดีม

เียโอ้ขอเสียงอเหมชคดีของเรายสดครับคุณ้ขอบคุณน้องหิมากๆขอบคุณนักเตะด้วยนะขอบคุณเาด้วยครับเป็นมากค่ะเสียงเสียงเหมือนกันตอนเมื่อกี้ที่ได้ทำตัวเลยเนาะจริงๆอยากจะได้อีกฉากหนึ่งแบบฝฟฝันมากฉากที่แบบว่านักผ่าชนกันคุณิเด้วยอะ มีเคลื่อนมในไหนก็ได้ไหนแล้วนะคะนกาเด็ดว่าไงครับน่าเด็ดว่าไงรูวิว่วไงได้ครับคิมมี่จัดที่ด้วยนะจัดที่เองว่าจะต้องมีอาตลย์ุ้ยชอบมากเลยที่บกนะฉากนั้่งนานนนะผมจำไม่ได้เลยเหตุการณ์คือเหตุการณ์เขาไห่ครับผมตอนที่ตอนที้เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยไหมครับไม่ได้ครับไม่ไม่ไม่ได้อธิบายอะไเลยค่ะ ก็เป็นฉากละโรแมนติกค่ะคือแบบว่าแม่เด็กจะแบบว่ามองยา่าได้สายตาที่แบบรักมากแต่ว่านอ๋อคือหน้าผ่กาผสกชนกันโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหมรู้ค่ะรู้เรือรู้รู้รู้ก็รู้นตั้งใจค่ะตั้งใจจะจุกกันแล้วอ่ะแต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นออเ้เพื่อ้รู้หมด้นี่ ฉากที่พิ่งดีกันครับดีกันคืนดีกันคืนดีกันไม่เป็นไรนะครับมายู่มีค่ะดิวไม่รับขาให้เป็นชี่นี่้ยตัวอย่างตัวอย่างเขาใ้มเป็น โอ้ยผู้ชายคนมีคนรักเรงมาแบบเจ็ดปีแล้วใจมันจะละลายแค่แค่จับแขนก็จะเอ้ยขาอ่อนมีเรื่องจริงหรือในละคร